ชมนั้นไปส่องเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดังตอนนี้นะครับ หลายๆคนนะครับก็นำตัวเลขในปฏิทินคำชะโนดนะครับ มาแทงเพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำนะครับ และผมก็คิดว่าคนที่ยึดมั่นในปฏิทินนี้นะครับ ก็จะโชคดีอยู่เป็นประจำนะครับ ความผิดพลาดของปฏิทินคำชะโนดนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เพราะตัวเลขนั้นค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ โดยปกตินะครับเราจะนำตัวเลขตรงๆจากเลขปฏิทินนะครับมาแทงตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าว่าส่วนมากแล้วเลขจะมีความใกล้เคียงและเฉียดไปเฉียดมานะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขที่จะครอบคลุมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดกลุ่มตัวเลขให้ท่านผู้ชมใหม่นะครับในแนวทางของผมนะครับที่ผมได้ทำการทดลองมานะครับ ปรากฏว่าค่อนข้างที่จะเข้าดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูวิธีการจัดกลุ่มของผมนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 66 นะครับ แนวทางของปฏิทินนะครับให้เลข 5 กับเลข 7 นะครับ แล้วก็ชุดตัวเลข 2 ตัวนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับนั่นคือเลข 50 59 56 70 79 แล้วก็ 76 นะครับ ตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดในงวดนี้ไม่เข้านะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าวิธีของผมนั่นก็คือ การจัดจำแนกตัวเลขออกมานะครับ เป็นตัวเลขเดี่ยวๆก่อนนะครับ เราจะได้ชุดตัวเลขดังนี้นะครับ ตัวเลขเดี่ยวๆนะครับที่จัดแจงออกมาได้นั่นคือเลข 0 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 9 นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาจัดชุดตัวเลขนะครับท่านผู้ชมให้ใช้ตัวเลขเฉพาะเลข 0 กับเลข 9 นะครับ ซึ่งเป็นเลขต่ำที่สุดแล้วก็สูงที่สุดนะครับ มาจับคู่เป็นตัวเลข 2 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลขชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะจัดเลขชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือเลข 90 95 96 07 06 แล้วก็ 05 นะครับ ในกรณีที่เลขเหมือนกันนะครับ ผมก็จะตัดออกนะครับ เราจะมาดูผลในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 นะครับ รางวัลที่ 1 ที่ออกนั่นก็คือ 125272 นะครับ แล้วก็เลขล่าง 2 ตัวนะครับนั่นคือ 09 เลข 09 นะครับ ก็จะไปตรงกับเลขที่เราได้จัดจำแนกชุดเอาไว้นะครับ ไปดูตัวอย่างที่ 2 นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คืองวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับ ตัวเลขเด่นที่ปฏิทินคำชะโนดให้นั่นคือเลข 16 นะครับ แล้วก็ชุดตัวเลข 2 ตัวนั่นก็คือเลข 10 12 17 60 65 แล้วก็ 67 นะครับ เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาจัดชุดตัวเลขนะครับให้เป็นชุดตัวเลขเดี่ยวนะครับ ก็จะได้ตัวเลขดังนี้นะครับ ตัวเลขเดี่ยวที่จัดแยกออกมานะครับนั่นคือเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 6 เลข 7 นะครับเราจะมาจัดชุดตัวเลข 2 ตัวได้ดังนี้นะครับท่านผู้ชมนั่นคือเลข 07 06 05 02 01 นะครับแล้วก็ 71 72 75 76 นะครับในกรณีที่ตัวเลขเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชมเราจะมีวิธีดังนี้นะครับนั่นก็คือนำตัวเลขสูงสุดของตัวเลขเดี่ยวนะครับไปจับคู่กับตัวเลขน้อยที่สุดนะครับนั่นคือเลข 0 เลข 1 เลข 2 นะครับจากการที่ผมสังเกตมานะครับตัวเลขมักจะออกแนวนี้อยู่เสมอนะครับไปดูผลการออกสลากในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับตัวเลขที่ออกนั่นก็คือ 264872 เลขล่าง 2 ตัวนะครับนั่นคือเลข 30 นะครับแล้วก็ตัวเลขที่เราต้องการนั่นคือเลข 72 นะครับซึ่งไปตรงกับเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ในงวดนี้นะครับต่อไปไปดูตัวอย่างในงวดล่าสุดนะครับท่านผู้ชมนั่นคืองวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับไปดูกลุ่มตัวเลขที่ได้นะครับกลุ่มตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดเลขเด่นนั่นคือ 72 นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลข 2 ตัวนะครับนั่นคือเลข 71 74 76 21 24 แล้วก็ 26 นะครับเราจะมาจัดชุดตัวเลขเดี่ยวได้ดังนี้นะครับนั่นคือเลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 7 นะครับแล้วก็เลข 2 ตัวนะครับเราจัดชุดได้ดังนี้นะครับท่านผู้ชมนั่นคือเลข 17 16 14 72 74 76 นะครับในกรณีที่ตัวเลขนั้นเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชมเราสามารถใช้กลยุทธ์นี้ในการตัดตัวเลขออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับนั่นคือนำจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับไปจับคู่กับจำนวนที่มากที่สุดแล้วนับถอยหลังลงมาแค่ 3 หน่วยเท่านั้นนะครับนั่นคือ 17 16 14 แค่นั้นนะครับและก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเราก็นำตัวเลขเดี่ยวที่มีค่ามากที่สุดนะครับไปจับคู่กับตัวเลขที่น้อยที่สุดแล้วก็นับขึ้นมาอีกแค่ 3 หลักนะครับนั่นคือ 7 1 7 2 7 4 เท่านั้นนะครับในกรณีที่เลขซ้ำกันเราก็จะตัดออกนะครับก็จะเหลือแค่ 72 74 นะครับมาดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดนะครับนั่นคืองวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับตัวเลขที่ออกนั่นก็คือ 922605 นะครับแล้วก็เลขล่าง 2 ตัวนั่นคือเลข 16 นะครับตัวเลขที่ไปตรงนะครับนั่นคือเลข 16 นะครับที่เราต้องการนะครับตามหลักแล้วถ้าเราใช้ตัวเลขตามปกติในปฏิทินคำชะโนดนะครับก็จะไม่ตรงนะครับและนี่นะครับท่านผู้ชมผมใช้กลยุทธ์แบบนี้ในการเปรียบเทียบของ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับและก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลเลยทีเดียวนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเราจะมาจัดชุดตัวเลขของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับตัวเลขในปฏิทินคำชะโนดนะครับมีตัวเลขเด่นที่ให้นั่นคือเลข 3 เลข 1 นะครับแล้วก็เลข 2 ตัวนั่นคือเลข 30 34 36 10 14 16 นะครับตัวเลขก็จะจัดชุดได้ดังนี้นะครับนั่นคือเลข 06 04 03 61 63 นะครับแต่ในกรณีนี้นะครับท่านผู้ชมมีตัวเลขที่เราตัดออกไปนั้นก็ไปตรงกับเลขของวันสำคัญนะครับซึ่งผมอยากจะพ่วงเข้าไปด้วยนะครับนั่นก็คือเลข 01 นะครับ สรุปของตัวเลขนะครับ ปฏิทินคำชะโนดของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 66 นะครับ ตัวเลขก็จะได้ดังนี้นะครับ นั่นคือเลข 06 04 03 61 63 01 นะครับ และนี่ก็คือชุดตัวเลขที่ผมได้ทำการจัดชุดใหม่จากเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ และผมคิดว่าน่าจะมานะครับในงวดนี้ ท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม และก็ต้องขอขอบคุณกับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ และผู้ที่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน อวยพรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้บุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับ ดลบันดาลให้ท่านผู้ชมนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ผลบุญนำพาเทวดารักษาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ